กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับลุงจิ้น Gamer อีกแล้วครับผมมา วันนี้จะมาในรายการเล่นเป็นเด็กกับลุงจิ้นนะครับผมก็วันนี้ ลุงจิ้นมี ของเล่นของสะสมแบบใหม่จากจากขนมโอโตริ ซึ่งเป็นของสะสมเกี่ยวกับการ์ตูน dragonballZ นะครับผมซึ่งเป็นการ์ตูนที่ลุงจิ้นชื่นชอบมากในสมัยวัยเด็กนะ ซึ่งตอนนี้เขาได้มีการย้อนรำลึก ย้อนวัยกันมาผลิต ขนมที่แถมของเล่น เช่น เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วก็ผลิตขนม ขนมโอเดนย่านะครับผมแถมการ์ดสะสม dragonballZ นะครับผม ก็ผ่านมาแล้วครับผม ตอนนี้จบ part แรกไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ระหว่างรอ part สองทาง ทางผู้ผลิต เขาก็จัด ของเล่นสะสมมาใหม่อีกแล้วครับผม ของเล่นสะสมอันนี้คือเหรียญ เหรียญเหล็กครับผมเหรียญเหล็กเหรียญเหล็กสกรีนรูป ตัวการ์ตูน dragonballZ ครับผมมีให้สะสมถึงหนึ่งร้อยหกสิบแบบนะครับผม แล้วก็ซึ่งในนั้นจะมีแบบ แบบ rare แบบ rare ที่ยังไม่เปิดเผยรูปลักษณ์นะครับว่าเป็นรูปแบบไหน ซึ่งเหรียญ rare เนี่ยก็จะเป็นเหรียญสีทองนะครับผมเหรียญทอง เหรียญทองกับเหรียญเงินนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ในกล่องเนี้ยมันจะมีของ rare อยู่ในนี้หรือเปล่าผมเอาใจช่วยลุงจิ้นลุ้นในที ก็บอกก่อนครับอ่ากล่องเนี้ย ขนมแบบเนี้ยหาได้ที่ หาได้ที่ตอนนี้มีที่แมคโครนะครับผมมีที่มีจำหน่ายที่แมคโคร แมคโครทุกสาขาครับในภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะน่าจะมีวางจำหน่ายทุกสาขา แล้วก็ร้านค้าส่งร้านค้าปลีกทั่วไปก็อาจจะมี มี อ่า ไปวางจำหน่ายด้วยนะครับผมยังไงลองถ้าใครอยาก เล่นอยากสะสมก็ลองสนใจลองหาดูได้ครับผม ตัวกล่องเนี่ยก็สวยแล้วนะส่วนตัวลุงจินว่า ตัวกล่องเนี่ยจะมีรูปทั้งหมดสี่รูปนะครับสี่แบบ ก็จะเป็นแต่ละภาคนะครับภาคภาคภาคหนึ่ง ดราก้อนบอลก็ลาดิส ที่ต่อสู้ลาดิสแล้วก็ต่อสู้กับฟิเซอร์แล้วก็ต่อมาสู้กับเซลล์ แล้วก็ต่อมาก็สู้กับนี่ครับอันนี้น่าจะเป็น สู้ต่ออ่าตอนของจอมมารบูครับผม อันนี้ลุงจิ้นได้กล่องนี้มานะส่วนกล่องอื่นๆก็ยังไม่ยังไม่เจอนะผม แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแพ็คหนึ่งเนี่ยมันมีมันมีอะไรยังไงบ้างนะ ก็ แพ็คหนึ่งเนี่ยจะประกอบด้วยขนมยี่สิบอ่าสิบสิบสองห่อนะครับสิบสองห่อ ขนมสิบสองห่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขนมหน้าตาเป็นยังไง โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่าจะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่านี่ครับขนมหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผมซองเล็กๆน่ารักครับผมหนึ่ง หนึ่งกำมือแล้วก็จะมี นี่ครับเหรียญเหรียญสะสมที่แถมมานอกซองครับผมแปะ แปะมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็แยกซองต่างหากนะครับผม ส่วนตัวขนมก็จะเป็นนี่ครับ ชื่อยี่ห้อโอโตริ เป็นข้าวโพดอบกรอบรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราชิมขนมสักหน่อยครับผม อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวแกะเหรียญออกมาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราชิมขนมสักหน่อยหนึ่ง มาดูหน้าตาขนมกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้างนะ หน้าตาขนม อ่า หน้าตาขนม หน้าตาขนมแบบนี้ครับผม เหมือนอาหารปลา แล้วก็รูปทรงน่าจะเป็นอ่ะ ให้เดานะ ให้เดา น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเหมือนขนมโอเดนย่าย่อส่วนนะครับผม อืม อืม ชัดเลยครับผม เพราะว่ารสซีฟู้ดเหมือนกัน อืม อืม ขนม ขนมอร่อยครับผม รสชาติ พอดีครับผม กลมกล่อม ไม่ ไม่เค็ม สามารถกินได้เรื่อยๆครับ แบบนี้ อืม แล้วก็ ด้วยความที่เม็ดมันเล็กนะครับ มันก็ฟูๆเป็นเหมือนแบบกรอบอะ ไม่แบบ ไม่ ไม่มี ไม่มีแข็งเหมือน เหมือน เหมือน อ่า โอเดนย่าบาง บางเม็ดก็จะมีแข็งบ้างนะครับ แต่ว่า ตัวนี้นี่พองกรอบดีครับผม รสชาติอร่อยครับ อืม ไป ขนมโอเค ขนมผ่าน แล้วเดี๋ยวมาดูเหรียญกันบ้างครับ เหรียญ มาดูครับนี่ครับ ซองหีบที่บรรจุมาเหรียญมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเราดูมาดูกัน แล้วเหรียญข้างในเป็นยังไงนะ ปึ๊บ อืม อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังนะ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ลองพลิกด้านหน้าดูเป็นรูปอะไรเอ่ย ปุ๊บ ว้าว เป็นรูป เอ่อ เขาเขียนว่า King King Ku King Ko น่าจะเป็นพ่อของฟิเซอร์หรือเปล่า ใช่ไหม พลังสามหมื่นนะ อันนี้เป็นรหัสเลขเหรียญที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผม นี่ ก็จะมีทั้งหมดร้อย ร้อยหกสิบเหรียญนะทั้งหมด นี่เขาจะมีเลขรหัสกำกับไว้ ส่วนเลขแรทั้งหลายเนี่ย ต้องมารอดูกันอีกทีว่ามันเป็นรูปอะไรบ้างนะ เพราะว่ายังขนมเพิ่งมาครับ ยังไม่มีใครเปิดเผยได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห่อต่อไปแล้วกัน ดูดิว่าในสิบสองห่อเนี่ยเราจะได้ เราจะมีเหรียญทองเข้ามาให้ดูบ้างหรือเปล่า เหรียญทองเหรียญเงินนะครับผมที่เป็นเหรียญ ที่เขาบอกว่าแรนะครับ แล้วก็จะมีแรแบบที่ ยังไม่เปิดเผยรูปร่างหน้าตาด้วยนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นเหรียญทองเหมือนกันน่าจะสีทองนะครับ น่าจะสีทอง แต่เดี๋ยวไปดู ว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า เป็นสีทองแล้วจะเป็นแบบภาพแบบ ฟลอยวิ่งวับด้วยอ่า อ่าให้เดาไม่เดาไม่ผิดเนี่ยลุงว่าเหรียญเนี้ยทองแล้ว เหรียญเนี้ยทองแน่ๆเพราะว่าขอบเนี่ยขอบเป็นสีทองแล้ว เพราะว่านี่เดี๋ยวสังเกตจาก อีกเหรียญหนึ่งที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้นะ เนี่ยขอบเขาจะเป็นเป็น background ของของในเนื้อเนื้อเรื่องการ์ตูนนะอย่างเช่นภาพเนี้ย อ่าคิงคูเขาเนี่ย เขายืนอยู่บนเมฆนะขอบขอบมันก็จะเป็นลายเมฆแต่ว่าเนี้ยเป็นขอบสีทองล้วนเนี่ย น่าจะเป็นเหรียญทองแล้วล่ะ จะเป็นแรหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวหนึ่งสอง หนึ่งสองอึ๊บอึ๊บ โอ้อะไรอะ ซุปเปอร์เวจิโต้ พลังแปดหมื่น โอ้เดี๋ยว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  อย่างนี้ ไม่รู้ว่าเป็นแรหายาก แรที่ไม่มีในภาพหรือเปล่าครับไม่รู้นะเดี๋ยวลองมาดูก่อนมาเช็คก่อนดีกว่าเพราะว่านี่ครับด้านหลังกล่องเขาจะมี เขาจะมีบอกนะครับว่า ว่าเลขไหนบ้างที่เป็นแรที่แบบไม่ยังไม่เปิดเผยชื่ออย่างเช่นอันเนี้ยเบอร์ร้อยห้าสิบห้า โอ้ ร้อยห้าสิบห้าเนี่ยยังไม่เปิดเผยรูปร่างหน้าตาครับว่าเป็น เพื่อนๆเห็นแบบกล้องไม่ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ แต่เนี่ยครับ มันจะเป็นกล่องเนี้ยมันจะมีโชว์โชว์บอกว่าเบอร์แปดสิบเอ็ดถึงร้อยหกสิบเนี่ย มันมี มันมี รูปร่างหน้าตาแบบไหนบ้างจะมี ยกเว้นอันที่เป็นแรนะครับผม จะไม่มีรูปบอกนะว่าเป็นรูปอะไรนะครับ ส่วนที่ได้มานั้น ร้อยห้าสิบสี่อ๋อยังเป็น ยังเป็นเหรียญทอง เหรียญทองแบบธรรมดาอยู่นะครับก็คือทองที่แบบเปิดเผยตัวตนไปแล้วก็คือมีโชว์ในรูปแล้วเบอร์ร้อยห้าสิบสี่ แหมเสียดายไม่เป็นร้อยห้าสิบห้าจะได้รู้ว่าร้อยห้าสิบห้าเป็นรูปอะไรนะครับ แหม ไม่เป็นไรครับเราเก็บไว้ก่อนครับผมเหรียญทองก็ดีแล้ว ดีกว่าเหรียญ เกลือ โอ้เปิดมาสองซองได้ทองนะ มาดูซองที่สามแล้วกันนะ จะมีทองแร่ๆมาอีกบ้าง จะมีเหรียญทองแรมาอีกหรือเปล่า เอ๊ะแกะยากนะ บางห่อก็แบบ พันมาแน่นเลย จริงจังมาก ก็อย่างว่า เหมือนครั้งที่แล้วโอเรนย่า ซองก็โดนยังโดนขโมยได้เลย มาซองที่สามของลุงนะครับผม เฮ้ย อ๋อ นึกว่าขอบทอง อันนี้เป็นธรรมดานะ ปุ๊บ เป็นเวจิต้าครับผม พลังสองหมื่นเก้า อ่า เลข เลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับผม อันนี้เป็นเหรียญธรรมดา ผ่านไป ต่อกันซองที่สี่ครับผม ซองที่สี่นะ ซองที่สี่ว่าไงครับ แรหรือเปล่า มาซองที่สี่ <laughs> ขอเหรียญทองอีกสักเหรียญได้ไหม ว้าว เป็นเหรียญธรรมดาครับผม ลักษณะนี้ พลิกดู หนึ่ง สอง ปุ๊บ อืม เป็นจีจี้ครับผม แฟนของโกคู เบอร์ศูนย์สามครับ พลังสามร้อย น่ารักเชียว มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ แบบเลยนะ เพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องมี สิบสอง เหรียญ เราต้องซื้อ โอ้โห สิบ กล่องอะ สิบ กล่องได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ เสี่ยงซ้ำอีกนะ ต้องซื้อประมาณ ยี่สิบ กล่องครับ ถึงจะมี มีโอกาสสะสมครบนะครับผม แล้วก็ แล้วก็เหรียญแรเหรียญไม่แรเนี่ย ไม่ ไม่แน่ใจว่าความออกยากง่ายมันยากขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เหรียญที่เป็นแรเลยนะครับ ยังไม่ได้เหรียญที่เป็นแรเลยนะ สำหรับลุงนะครับ <laughs> เพิ่ง เพิ่งเปิดไปห้าซอง <laughs> อันนี้ซองที่ห้า จะเอาแล้วเหรอลุง ไม่โลภเลยนะ เหรียญอะไรเอ่ย อุ้ย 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 เหรียญทองอีกแล้วครับผม หรือว่าฉากหลังทอง <laughs> ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเหรียญทองครับ นี่ครับผม ด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปนี้ทุกรูปนะ จะเป็นเทพเจ้ามังกรดาวโลกครับผมกับลูกแก้วมังกรนะ เรามาลุ้นกันเหรียญนี้แลหรือเปล่า หนึ่ง สอง ปุ๊บ อู้ เป็นโกเทนครับผม เบอร์หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่ง ลองจิ้มดูกัน โกเทนหนึ่งสี่หนึ่ง อ่า เป็นรูปที่เปิดเผยไปแล้วนะครับผม นี่โกเทนครับผม รูปนี้หนึ่งสี่หนึ่งนะ อ่ะ กล้องไม่โฟกัส โฟกัสไหม ไม่โฟกัสนะ นี่ครับ อ่า เป็นรูปที่เปิดเผยหน้าตาไปแล้วครับ เป็นโกเทนครับผม พลังสามหมื่น อันนี้ครับ ก็สวยงามนะ น่าเก็บสะสมนะครับผมสำหรับใครที่ ชื่นชอบในการ์ตูน dragonballZ นะครับผมสามารถสะสมได้ครับผม ราคาไม่โหดร้ายเลย ราคาซองละห้าบาทเองครับผมขนมแถมเหรียญเงินนะแถมเหรียญเหล็กนะ ไปต่อกันซองที่หกครับผม ห้าซองเราได้ทองสองแล้วนะ แสดงว่าแต่ว่ายังไม่ใช่ทองที่เป็นแรนะครับ ยังไม่ได้ทองที่เป็นแรนะ ทองที่เป็นแรเนี่ยอาจจะหายากหน่อยหรือเปล่าดูแล้ว อุ้ยอุ้ย ทองอีกแล้วเพื่อน ทองอีกแล้วครับ โอ้อาจจะไม่ได้หายากหรือเปล่าครับนี่ทองมาอีกแล้วทองสามเหรียญติดเลย สองเหรียญติดแล้วเนี่ย นี่นี่นี่แพ็คเดียวนะผมขนมกล่องเดียวนะ ทองมาอีกแล้วมาลุ้นกันให้เป็น แรหรือเปล่า เรามานับหนึ่งสอง ปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหไข่วะเนี่ย ร้อยสามสิบ อะไร โปโปวิสโปโปวิสอันนี้น่าจะเป็นลูกน้องของ เออคนผู้เฒ่า ที่หลอกจอมมารบูหรือเปล่าที่ควบคุมจอมมารบูหรือเปล่า น่าจะใช่น่าจะลูกน้อง อันนี้เป็นแรไหมอะไม่น่าร้อยร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบไม่แรครับผมมีรูป มีรูปเปิดเผยในนี่แล้วใน ในแบบในแบบ แล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นเหรียญทองนะโอเคครับผม เหรียญทองสามเหรียญแล้วเพื่อนแต่ว่าไม่แรเนาะเออ แสดงว่าเหรียญทองอาจจะมี มีเยอะแต่ว่าที่เป็นระดับแรเนี่ยอาจจะจำกัดนะครับ แต่เหรียญที่ผมอ่าอย่างโกโปโปวิทอย่างโกเทนเนี่ยมันก็จะมีแบบธรรมดาที่เป็นฉากหลัง ธรรมดาแล้วก็เป็นทองแบบนี้นะอย่างนี้ก็แสดงว่าได้เหรียญทอง แน่นอนครับเหรียญทองก็อาจจะหายากกว่า หรือเปล่า ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เหรียญทองที่เป็นแรนะครับ ได้เหรียญทองที่เป็นแค่ ธรรมดาทองธรรมดาเรียกทองธรรมดานะ อันนี้เป็นเหรียญปุ๊บโอ้ เป็นโกฮังเบอร์ศูนย์ห้าครับพลังสามร้อย อ่านี้เป็นเหรียญธรรมดานะ ไปต่อครับผมตอนนี้ เราเปิดไปเจ็ดห่อแล้วห่อที่แปดครับผมห่อที่แปด <laughs> ก็เพลินๆดีนะเพลินๆลุ้นว่าจะได้การ์ดแรเอ้ยไม่ใช่การ์ดดิเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญ ลุ้นว่าจะได้เหรียญแรหรือเปล่านะครับผมเหรียญทองแรนะ อุ้ย ไม่ทันอะไร โผล่มาครับ โอ้โห มิสเตอร์ซาตาน <laughs> อันนี้พลัง หนึ่งพัน เบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบแปดครับผม เป็นเหรียญธรรมดาครับผม เดี๋ยวเรามาดู ในนี้ก่อนว่ามี เดี๋ยวลุงไล่ฟังครับผมว่า มีเบอร์แปดสิบสาม เบอร์เก้าสิบเอ็ด เบอร์ร้อยสิบสาม เบอร์ร้อยยี่สิบ เบอร์ร้อยยี่สิบหก แล้วก็เบอร์ร้อยสามสิบสาม แล้วก็เบอร์ร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็เบอร์ ร้อยห้าสิบห้าครับผม ที่เป็นการ์ดทอง ที่ยังไม่เปิดเผยนะครับผมว่าเป็น เป็นรูปอะไรนะ ก็หวังว่าจะได้ อันนี้จาก แปดสิบ นะ จาก แปดสิบ แบบที่ที่โชว์มานะ เพราะว่า อันนี้เป็นกล่องของ ของภาค ภาคจอมานบูนะ น่าจะเป็น ส่วนกล่องที่เป็นภาค ภาคแรกๆอะลาดิสอะน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดสิบนะ อันนี้เขาจะเปิด อันนี้จะมีแบบมาให้ดูแค่แปดสิบแบบนะ กล่องหนังกล่องนี้นะ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบแรเบอร์ต้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะ แต่อันนี้เป็นแบบแรเบอร์ท้ายๆ ที่ลุงจิ้นไล่ไปให้ฟังนะ เป็นเบอร์ท้ายๆที่เป็นแรนะ ก็มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดแบบครับผม เอ้าขาด เป็นอะไรอะ เป็นธรรมดา โอ้ เป็น เป็นพิโกโลครับผม อันนี้ธรรมดานะ เอาจริงได้ทองเยอะแล้วอะ น่าจะไม่มีทองมาแล้วหรือเปล่า เพราะว่า <laughs> กล่องหนึ่งมันก็ จริงๆแล้วก็ควรทองแค่หนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เขาเขาใส่มาแบบสุ่มเลยหรือเปล่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบการันตีว่าหนึ่งหรือสองหรือสามนะ อันนี้ได้มาสามนะ สามแล้วอะ จะมีสี่หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองมาลุ้นกันลุ้นกัน ไม่มีครับ นี่ธรรมดาอยู่นะ ปุ๊บ อ่า นี่แหละตัวเนี้ย ที่บอกว่าเป็นหัวหน้าของไอ้ <laughs> ไอ้เหรียญทองเมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย บาร์บิดี้ บาร์บิดี้ เนี่ย น่าจะเป็นเนี่ย มันมีเข็มขัด มีสัญลักษณ์บนหัว ไอ้ตัว โปโปวิทเนี่ย อ่า เนี่ย น่าจะเป็นหัวหน้ากับลูกน้องกันนะ แต่ที่เก่งสุดคือจอมานบูนะ ยังไม่ ยังไม่เจอจอมานบูเลย เราจะมีบ้างไหมนะ เราเหลืออีกเท่าไหร่ เราเหลือแค่สองห่อรวมห่อนี้แล้วครับผม เปิดมาแล้วสิบนะ สิบได้ทองมาสามแล้วก็โห ถือว่าโอเคแล้วเรทดีนะ เรท เรทออกเหรียญทองดีนะครับผม เพื่อนๆได้ เอ้า ขาดแบบเปิดหัวมา พูดถึงเหรียญทอง เหรียญทองมาอีกแล้ว อุ้ย แย้มแย้มซุปเปอร์ไซย่าสามครับผม ตรงผมตรงนี้ ซุปเปอร์ไซย่าสามครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แลหรือเปล่า แลหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม เป็นเลขแลหรือเปล่า เลขแลหรือเปล่า ซุปเปอร์ไซย่าสาม หนึ่ง สอง บุ๊บ เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบแปด อ่า เป็น เป็นทองธรรมดาครับผม นี่ครับ ร้อยยี่สิบแปด จะมีโชว์ให้เห็นอยู่แล้ว ว่า อ่า เป็น เป็นรูปนี้นะ เบอร์ร้อยยี่สิบแปดครับผม เป็นรูปนี้นะ ร้อยยี่สิบแปดครับ พลัง ห้าหมื่นห้าพัน แต่ว่าสวยครับ สวย เป็นโกคูร่างซุปเปอร์ไซย่าสามใช่ไหม ผมยาว สี่เหรียญครับ แพ็คนี้ แพ็คนี้ได้เหรียญทองสี่เหรียญครับผม แต่ว่ายังไม่ ยังไม่แรครับ ยังไม่ใช่ทองแรนะ ยังเป็นทองที่แบบทอง อ่า ขออนุญาตเรียกทองทั่วไปก่อนแล้วกัน มันจะมีทองแบบ รูปที่ไม่เปิดเผยด้วยนะ รูปที่ไม่เปิดเผย น่าจะเป็นแรนะ มา ห่อสุดท้ายของลุงแล้วครับผมวันนี้ อืมอืม ขนมห่อสุดท้ายแล้วก็เหรียญ เหรียญสุดท้ายครับผม จะเป็นทองอีกหรือเปล่า ทองอีกก็เวอร์ไปแล้วเถอะ เป็นพิกโกโลครับ ซ้ำไหมอ่ะ เมื่อกี้โมไม่ซ้ำครับ คนละท่ากัน คนละท่ากันผม อันนี้เบอร์ศูนย์เก้าครับ พลังสามพัน พิกโกโล โอเคครับผม จบ การรีวิวขนมแถมเหรียญสะสมครับผม เหรียญเงิน อ่า เรียกว่าเหรียญ เหรียญเหล็ก แต่จริงๆอาจจะไม่ถึงกับเหล็กนะ อาจจะเป็นกระเบื้องนะ อาจจะเป็นเกรดกระเบื้องนะ อาจจะเป็นเกรดกระเบื้องนะครับ อ่ะ รีวิว หนึ่งกล่องของลุงจิ้นครับผม ได้เหรียญทองมาสี่เหรียญดังนี้นะ นี่ครับ เป็นโกคู สวยงามอยู่นะ น่าสะสมนะครับ โกเทนนะครับผม แล้วก็นี่ครับ เวจิโต้ครับผม ซุปเปอร์เวจิโต้ สวยนะ แต่ว่าก็เหรียญเล็กๆ สะสมครับผม รวมเป็นเซตน่าจะสวยนะ นี่ครับผม อันนี้เวจิโต้ ซุปเปอร์เวจิโต้ อันนี้ก็สวยนะ ซุปเปอร์ไซย่าสาม และที่เหลือเป็นเหรียญธรรมดาครับผม ทั้งหมด ก็ หนึ่ง หนึ่งกล่องลุงจิ้นได้เหรียญทองสี่เหรียญ แล้วก็เหรียญธรรมดาอีกแปดเหรียญนะครับผม ก็ถือว่าดวงดีหรือเปล่า หรือว่าทุกคนเพื่อนๆได้กันกี่เหรียญครับผมในหนึ่งกล่อง ใครหาขนมได้แล้วบ้างมาพูดคุยกันนะผมในคอมเมนต์นะ เรามาพูดคุยกันยังไงฝากกดติดตามช่องลุงจิ้น Gamer นะครับผมวันนี้ก็ มารีวิวขนมแถมเหรียญเหล็กแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะ เพราะว่าเอาขนมมาแค่สองกล่องนะ เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งเดี๋ยวไปเปิด แล้วก็ค่อยมารายงานผลกันว่าได้อะไรบ้างนะ ได้แรบ้างหรือยังนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวยืดเยื้อไปนะครับผมก็รีวิว เจ้ากล่องนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขนมโอโตริครับผมหาซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขานะครับผม อ่าอันนี้เป็นล็อตแรกๆที่เข้ามานะ ก็อาจจะยังลงไม่ครบทุกสาขา ก็รออีกสักพักหนึ่งอีกสัก สองสาม อาทิตย์นะ ภายในภายในเดือนกุมภาเนี่ย เขา อ่า ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยเคลมว่าจะมีลงทุกสาขานะครับ ก็ยังไงไปรอ ถ้าใครอยากสะสม เหรียญเหล็กแบบลุงจิ้น หรือแบบเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม ใครที่ชื่นชอบการ์ตูน dragonballZ ครับผมก็ห้ามพลาดแล้วกันนะครับผม ยังไงหาสะสมกันนะครับผม ของน่ารักน่ารักที่ผู้ ผู้จัดจำหน่ายเขาคิดถึง เมื่อยุคสมัยนั้นนะ ก็ได้ทำมา ได้นำมาย้อนกลับมาทำกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ขนมโอเดนย่าที่การ์ดกันนะครับ การ์ดนี่ก็กระแสแรงมากครับผม จนขนมเนี่ย เกิดดราม่งดราม่ากันเยอะมากมายนะ ขนมหายากมากๆ ขนมหายากมาก แล้วก็ นั่นแหละครับ อย่างที่บอก ขนมหายาก เพราะว่า สินค้า เป็นที่ต้องการของตลาดสูงนะครับผม ก็คือ เป็นสินค้าที่มีจำนวนจำกัด แล้วก็เช่นเดียวกันครับผม เหรียญ เหรียญทอง เหรียญทองอันนี้นะ ก็มี อ่า มี มีรูปภาพที่เป็นแร แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะครับผม ซึ่งถ้าใครอยากสะสมให้ครบก็ต้องรีบหามาก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าใครหา เมื่อขนมเลิกผลิตแล้วหาไม่ได้ แล้วอยากเก็บให้ครบชุดเนี่ย ก็อาจจะต้องตามหาด้วยการ ซื้อขายแบ่งปันกันกับกับเพื่อนๆในกลุ่ม ในกลุ่มกลุ่มของนักสะสมนะครับผม ยังไงก็ ลองดูครับเพื่อนๆ ลุงจินว่ามันโอเคครับผม ส่วนตัว ชอบ dragonballZ อยู่แล้วครับผม แล้วก็ได้มีการทำมาให้สะสมแบบนี้ รำลึกถึงวัยเยาว์ของลุงนะ ก็ ดีครับผมดี ขนมก็ไม่ได้แพงครับ หนึ่งกล่องเนี่ย สี่สิบแปด บาทนะในแมคโครนะครับผม แต่ถ้ามาขายปลีกก็จะเป็นซองละ ยี่สิบ บาท ซองนี้ ซอง เอ้ย ไม่ใช่ซอง ยี่สิบ ซองละ ห้า บาทเอง เขาทำมาเพื่อเด็กๆเลยนะ ห้าบาทไม่แพงครับผม แล้วก็ขนมอร่อยด้วย แถมยังมีของเล่นแถมแบบนี้ด้วยอ่า ไปตามกันนะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดติดตามช่องลุงจิ้น Gamer ด้วยครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงวันนี้บ๊ายบายแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงจิ้นด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Infinite power, infinite, infinite power, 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 power.